อีกหนึ่งเรื่องราวครับหลังสงกรานต์ที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าไปท่องเที่ยวกัน หลายคนก็จับจ่ายใช้สอยกันพอหลังสงกรานต์ปั๊บเนี่ยพอไปตลาดปุ๊บเป็นไงฮะ
โอ้โหต้องบอกเลยว่าซีด <laughs> เพราะว่าตอนนี้ราคาของขึ้นเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าการเกษตรต่างๆหลายตัวเลยอาหารสดทั้งเนื้อหมูไข่ไก่นะคะรวมถึงผักหลายชนิดก็มีการปรับตัวสูงขึ้นในช่วงของหลังเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานี้นะคะโดยมีรายงานนะคะว่าราคาไข่ไก่
อ่า อืม ครับ อืม
ทางเครือข่ายของสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่4แห่งด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่8ริ้วสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูนนะคะ
ครับ อืม
สหกรณ์ผู้เลี้ยงไข่ไก่ลุ่มแม่น้ำน้อยและสหกรณ์ผู้เลี้ยงไข่ไก่ชลบุรีนะคะก็ได้มีการออกประกาศมาค่ะคุณผู้ชม เป็นราคาแนะนำไข่ไก่คละหน้าฟาร์มเกษตรกรนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ฟองละ3บาท60สตางค์ค่ะ
อืม
มีการปรับขึ้นมา20สตางค์เลยทีเดียวนะคะจาก3บาท40 สตางค์มาเป็น3 บาท60 สตางค์ก็เฉลี่ยว่าเป็นแผงละ6บาท
ครับ 40สตางค์ 3บาท 60 อ่า ไม่ต้องแปลกใจบางทีแบบเอ้ยไปตลาดทำไมราคาไข่ไก่ขึ้นนะฮะด้วยปัจจัยต่างๆที่มันส่งผลกระทบนะฮะตอนนี้ไข่ไก่ขายปลีกเนี่ยขนาดเบอร์3ที่เป็นที่นิยมเนี่ยก็จะตกแผงละประมาณ115บาทไปจนถึง118บาทนะฮะ10ฟองนะฮะก็จะอยู่ประมาณ42ถึง44บาทก็เฉลี่ยฟองละประมาณ4บาท20สตางค์จนถึง4บาท44สตางค์ไข่ไก่เบอร์2เป็นไงฮะไข่ไก่เบอร์ 2 เพิ่มไหมเพิ่มอยู่เหมือนกันเนาะ
เพิ่มขึ้น ค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 2ก็เพิ่มเหมือนกันนะคะอยู่ที่แผงละ120บาทนะคะไข่ไก่เบอร์1ราคาแผงละ128ถึง129บาทแล้วแต่พื้นที่เนาะแล้วก็ไข่ไก่เบอร์0ที่เป็นไข่ไก่เบอร์ใหญ่เลยเนี่ย
อืม ครับ อืม
ราคาก็จะแพงหน่อยนะคะอยู่ที่แผงละ136ถึง138บาทนั่นเองในส่วนของเนื้อหมู
อ่า
ก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ
อ่า
นะคะขยับขึ้นเฉลี่ยกิโลกรัมละ8บาทค่ะหลังจากที่มีการประกาศขึ้นราคาหมูหน้าฟาร์มอีก4บาทเมื่อวันที่16เมษายน 2567 หลังสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะซึ่งก็เป็นการปรับขึ้นในรอบที่3ของเดือนเมษายน
ครับ
2567 แล้วรวมๆเนี่ยขึ้นไป12บาทเลยทีเดียว
อ่านี่นะครับ
นะคะ โดยราคาหมูหน้าฟาร์มตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ ราคา68บาทถึง76บาทนะคะคุณผู้ชมต่อกิโลกรัม
ใช่นะฮะ
ในหลายๆพื้นที่เลยก็ราคาแตกต่างกันนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยราคาหมูหน้าเขียงอย่างเช่นเนื้อแดง
เนื้อแดงกิโลเท่าไหร่เนื้อแดงเดี๋ยวจะไปซื้อเย็นนี้140ใช่ไหมฮะอ่า
140 บาทนะคะสะโพกหมูก็อยู่ที่ 140 บาทส่วนสันคอแล้วก็สันนอกก็จะแพงหน่อยกิโลกรัมละ150
ครับ
บาทนั่นเอง
มาดูสถานการณ์ผักกันบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าทานหมูก็ต้องทานผักด้วยราคาผักอย่างที่ทราบกันว่าหน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ยหลายคนก็บอกว่าอากาศของเราทำให้ราคาผักเนี่ยไม่ค่อยออกตามฤดูกาลนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ส่งผลให้ราคาผักเพิ่มสูงขึ้นเพราะความต้องการพี่น้องประชาชนก็เยอะทานผักกันมีการปรับตัวสูงขึ้นยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็อย่างถั่วฝักยาวขยับไปกิโลกรัมละ100
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทนะฮะจากปกติ60นี่สูงเหมือนกันนะถั่วพลูนะฮะขยับสูงขึ้นกิโลกรัมละ200จากปกติเนี่ย120 ผักชีก็ขึ้นผักชีก็ขึ้นนะจากเฉลี่ยก็คือ120ขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ200
อืม โอ้โห ค่ะ
บาท
ใช่
คร่าวๆประมาณนี้
โอ้โหเยอะมากมายเลยมะนาวเนี่ยอันเนี้ย
มีอีกไหมมะนาว เนี่ยจำเป็น
ไม่พูด
เปิดร้านยำคุณก็เปิดร้านยำ
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าขายกิโลกรัมละ150 บาทนะคะเฉลี่ยก็ราคาลูกละ7บาทกว่าเลยทีเดียวปัญหาเหล่านี้ก็เกิดจากภาวะภัยแล้งเนี่ยแหละ
ใช่อากาศร้อนไง
ที่ทำให้พืชผักพืชผลทางการเกษตรเนี่ยนะคะคุณผู้ชมไม่สามารถที่จะออกผลิตผลได้ตามปริมาณที่ต้องการก็คือมีปริมาณออกค่อนข้างน้อยในขณะที่ความต้องการของพี่น้องประชาชนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างที่บอกพอเทศกาลปั๊บเนี่ย
น้อย ครับ
เนื้อหมูเอ่ยไข่ไก่เอ่ยผักเอ่ยก็คือเมนูอะไรคะ
ใช่
หมูกระทะ
หมูกระทะบ้าง
หมูกระทะยาใจ
เมนูยำยำ
ชาบูสุกี้
ปิ้งย่าง
เป็นเมนูรวมญาติ
ปิ้งย่างนี่พอพูดถึงเมนูเนี่ยหลายคนก็บอกว่าพอใกล้เที่ยงปั๊บก็เริ่มท้องร้อง
เริ่มหิวนะ
นะฮะก็ค่อนข้างปรับตัวสูงขึ้นและที่สำคัญคือร้านอาหารด้วยไง
ค่ะ ใช่
ก็มีความต้องการสูงเพราะว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นการรวมญาติ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บพอมื้อเย็นก็ต้องไปทานอาหารกันที่ร้านอาหาร ก็ต้องทำให้ปัจจัยต่างๆมันก็ขยับราคาขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็การจับจ่ายใช้สอยก็ยังถือว่าคึกคักกว่าปีก่อนๆนะคะคุณผู้ชมซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็ยอมรับกับราคาที่ปรับขึ้นได้นะคะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นกลไกทางการตลาด
ครับ
นะคะแล้วก็แต่ว่าลูกค้าบางส่วนอย่างเช่นที่ร้านอาหารก็จะอาจจะมีการลดปริมาณในการซื้อลงบ้างนะคะในขณะที่ผักใบส่วนใหญ่ก็ยังคงมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ
ครับ
45-50 บาทนั่นเอง อ่ะ
นี่นะฮะก็เป็นราคาสินค้าที่ปรับขึ้นนะฮะในช่วงของหลังสงกรานต์นิดนึงนิดนึงนิดนึงตามเรื่องของสภาพอากาศที่มันแล้ง
ก็ นิดหนึ่งเนาะ ตามราคาทองด้วยหรือเปล่า
ราคาทองก็สูงขึ้น
อู้ราคาทองสูงมากนะคะตอนนี้
40,000 กว่าบาทแล้วนะฮะ
มีเงินเป็นน้องมีทองเป็นพี่แล้วตอนนี้